นี่ก็จะเป็นพวกแพทย์ก็เรียนเสริมทั้งหมดนะคะก็ขนมา ก็เป็นคนชอบหนังสือแล้วรักหนังสือมาก เนี่ยนั่งอ่านกันเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นตำรา กัญชาทั้งหมดเนี่ยค่ะมันก็เป็นนี่เลยนะคะ
อาจารย์หมออาจารย์แพทย์ได้ไม่มีเนาะ
ไม่มีอะค่ะ
เขามหาลัยเชียงใหม่เขาไม่เปิดคณะนี้
ไม่มีค่ะ ก็ได้คุยกับทางมหาลัยเขาก็ไม่มี
ไม่เปิดไม่อนุมัติ มันต้องเป็นแผนก
เขาต้องหาคนค่ะเพราะว่าจะต้องไปสอนหมอ
บุคลากรไม่มี
เที่ยวแคนาแลนด์ก่อน
รับรอง ที่นั่นจะมีที่สูบได้ด้วย รองรับคนทั่วโลก
นึกว่าเป็นที่เปิดคาสิโน
ดีเนาะใส่
ได้หมดค่ะ
ใส่กัญชา
กัญชา
ใช้กัญชา
สเต็กกัญชา
ใส่กัญชาเลยค่ะอร่อยเนื้อนุ่ม
เขาไม่เปิดทั่วไป
แล้วก็จะมีไวน์กัญชาด้วยค่ะ
กัญชาหมดเลยดีนะไม่บอกนะมะพร้าวกัญชา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะคุยกับพี่น้องชาวเชียงใหม่ทั้งคนรุ่นใหม่รุ่นกลางรุ่นเก่า Gen X Y Z นะฮะเขาก็คงมีตัวแทนมากันแล้วก็อยากจะถามเรื่องชีวิตความเป็นอยู่สภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยจะเป็นยังไงต่อไปทั้งที่สถานการณ์วิกฤต ทางด้านเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยค่อนข้างสำคัญมาก ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่บางคนเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ประเทศไทยเป็นยังไงเราจะกำหนดทิศทางในการ อยู่ให้เป็นยังไง แล้วก็นักธุรกิจชนชั้นกลางชนชั้นล่างจะอยู่กันยังไง แล้วก็ฝ่ายการเมืองจะต้องทำยังไงให้เราสามารถเดินหน้าต่อไปได้ เพราะว่าค่อนข้างวิกฤตในแต่ละเรื่องด้วยกันซึ่งเราคงฝากความหวังรัฐสภานะตอนนี้ฝ่ายรัฐบาลก็ทุกวันก็ องค์ประชุมไม่ครบก็ล่ม ก็ถึงเวลามันน่าจะใกล้นับถอยหลังในการยุบสภาแล้วนะครับ ก็คิดว่า ท่านนายกก็คงแนะนำได้แค่ให้ประชาชนไปเลี้ยงไก่คนละ2ตัวนะครับ
อืม
แค่นั้นฮะ
เรามาตรงนี้ที่
ตอนนี้เราท้าชนไก่กันแล้ว
ท้าชนไก่ท้าชนไก่
ถ้าชนไก่ครับเป็นไงบ้างครับ
ท้าชนไก่กันแล้วก็ต้องรอนายกว่าท่านนายกตอบรับเมื่อไหร่ เราก็ให้เวลาไปเลือกไก่กันคนละตัว แล้วก็มาเทียบน้ำหนักกันแล้วก็มาวัดกัน แต่เราไม่ได้ชกกันนะให้ตีไก่กันเหมือนไก่นเรศวรกับไก่ มังสามเกียรตินะฮะ แต่ผมเอาไก่เหลืองหางขาวบ้านกลางนะฮะบ้านเกิดผม
แล้วจะบอกว่า
เมืองสองเกิดท่านนายกก็อยู่โคราชใช่ไหมก็ต้องไปเอาไก่ยะโมมา
อืม
เพราะฉะนั้นไก่เหลืองหางขาวบ้านกลางบ้านผมพิษณุโลกเมืองสองแควกับไก่ยะโม ไก่เมืองโคราชมาตีกันมาดูว่าใครจะชนะใครจะแพ้
ถ้าใครชนะใครแพ้มีผลแพ้ชนะออกมาอย่างเงี้ย
ก็ผลแพ้ชนะก็คือประเด็นก็คือให้ตีกันก่อนเลือกตั้งแล้วกันก่อนลงคะแนนสักเดือนหนึ่ง ตีกันก่อนลงคะแนนสักเดือนหนึ่งนะครับ ถ้านายกตีชนะก็โอเคถ้าประชาชนเห็นด้วยว่าให้นายกชนะก็ นายกก็เป็นนายกต่อไปถ้านายกตีแพ้ก็นายกก็กลับบ้าน ถูกป่ะนายกก็ดูแล ประเทศไทยแบบกระท่อนกระแท่นล้อแร่ล้อแร่ล้อแร่มาเกือบ8 ปีแล้ว ก็น่าจะเพียงพอ ต่อสิ่งที่ผ่านมาแล้ว น่าจะเพียงพอ
ในส่วนของเรื่องของกัญชาที่
นะฮะสมุนไพรรักษาโรคได้หลายโรคด้วยกัน แล้วก็สมมุติถ้าเราพัฒนาดีๆมาเป็นยาหลัก ของในบัญชียาหลักของอย.นะ เป็นยาสามัญเนี่ยมันก็จะทำให้รักษาโรคได้หลายโรคด้วยกัน แล้วบางทีเนี่ยอัตราการใช้งบประมาณในการรักษาโรคน่าจะถูกกว่ายาแผนปัจจุบันที่เรานำเข้าจากต่างประเทศ เพราะว่าเรานำเข้าจากต่างประเทศราคาไม่แพงแต่เรามากินค่าคอมกันเยอะ มันก็คล้ายๆกับปุ๋ย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดกว้างแพทย์แผนไทยเอากัญชาเอากระท่อม มาเป็นยารักษาเพราะมันคือพืชใช่ป่ะพืชสมุนไพรมารักษาโรคได้หลายโรคเนี่ยมันก็เป็นการเปิดอีกช่องทางหนึ่ง ในการที่จะทำให้เราใช้งบประมาณต่ำลง แล้วก็ถ้าเรามีเหลือเราก็ต้องส่งออกไปต่างประเทศ นะครับ ก็ถ้าพรรคไทยศรีวิไลย์เป็นรัฐบาล ก็คงต้องปรับเปลี่ยนทุกอย่างกฎระเบียบให้มันง่ายขึ้น นะฮะแพทย์ทางเลือก แพทย์สมุนไพรหรือสมุนไพรที่เป็นยาสามัญประจำบ้านของเราเนี่ยให้ขึ้นบัญชียาหลักทั้งหมด มันก็จะทำให้ทุกอย่างต้นทุนต่ำลงแล้วถ้าเป็นไปได้ก็เราก็สามารถส่งออกนอกได้ เพราะยาดีๆหลายตัวด้วยกันก็ผลิตมาจากไทย แต่ไปขึ้นอย.ที่ต่างประเทศแล้วก็กลับมาขายให้ไทย นะฮะซึ่งผมก็สนใจเรื่องสมุนไพรอยู่แล้ว
โอเค คุณ
อ๋อหวัดดีเจ้าหวัดดีเจ้าน่าได้เจอกันเนาะ เป็นไงห้องเจ้า สบายดีเนาะ อ๋อขอบคุณเจ้าวันนี้เป็นกันเองเนาะเพราะว่า บ่ได้เป็นจัดงานที่เฮามาอู้กันว่าสรุปเป็นยังแล้วก็จริงๆก็จะมีพวกวิสาหกิจชุมชนอย่างแต่ว่างานกระทันหันเพราะว่าเพิ่งปิ๊กมาถึงเมืองไทยนะเจ้า เนาะตอนนี้ก็จะเป็นลำปาง นะคะแล้วมีตั้งไหนแถมตะกี้เนี่ยเจ้า ก็ ขอเรียกพี่เต้007ได้ไหมคะ พี่เต้บอกว่าจะตอบทุกคำถามจะตอบทุกปัญหาแล้วก็ใครมีอย่างจะฝากไปถึงรัฐบาลหรือมีอะไรยัง ที่อยากจะฝากไปก็ฝากไปวันนี้เราก็ถือว่า
นะคะ แล้วก็ตอนนี้ตำแหน่งก็คือเป็น รองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณปภัส วรพันธ์ผาสุขนะคะ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งรองโฆษกพรรคไทยศรีวิไลย์ค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนคุยกับพี่เต้แล้วก็คุณหมอกันค่ะ เริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยนะคะ ก็ จากการที่รัฐบาลได้ออกนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการปลดล็อกกัญชาตรงนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นกับทางสสเต้นะคะ ว่าจริงๆเนี่ยมันปลดล็อกจริงหรือเปล่าตามที่นโยบายได้ออกมา จากการปฏิบัติจริงเป็นยังไงนะคะ เราจะมาสอบถามกับทางสสเต้ แล้วก็ทางคุณหมอด้วยเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ ในแนวทางว่า ทางทฤษฎีที่เราทำทางนโยบายที่เราออกมาเนี่ยมันนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงหรือไม่นะคะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะกับสสเต้แล้วก็ทางคุณหมอนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกัญชาศาสตร์เชิญเลยค่ะ
ที่อโรคยานะฮะก็นั่งคู่กับเจ้าแม่กัญชานะฮะของที่สารภีนะครับ จบด็อกเตอร์จากอเมริกา ก็เบื้องต้นเมื่อกี้ ขอทบทวนคำถามจากพี่น้องประชาชนนิดหนึ่งว่าเอาทีละเรื่องก่อน เรื่องกัญชานะตอนนี้ ที่กฎหมายเขาอนุญาตให้แค่6ต้นใช่ไหม
ต้นเนี่ยเขาปลดล็อกแต่ก็จริง อีกว่าพอเขาปลูกแล้วเนี่ยผลผลิตที่ได้มา ดอกเมล็ด เราไม่ได้ครอบครอง มันคืออะไรนี่คือนโยบายข้อแรกของรัฐบาลที่ผ่านมานี่มันคืออะไร ใช่ไหมครับการปลูกกัญชาเนี่ย ประโยชน์ที่จะได้รับหรือเงินที่จะได้เกษตรกรผู้ปลูกที่จะได้ มันอยู่ที่ดอกและเมล็ด ส่วนใบลำต้น มันแทบจะไม่มีราคา นี่คือเกษตรกรไทยเขามีความรู้ นะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองที่ท่านเต้บอกว่า หมู่บ้านละ6 ต้นบ้านละ6 ต้น เงื่อนไขต้องไปพบแพทย์
ว่า
แพทย์ต้องให้หนังสือรับรองว่า นายนิกรป่วยเป็นโรคนี้
ถึงจะปลูกได้
ถึงจะปลูกได้ เอาประเด็น
ทั้งที่ผมมาดูที่นี่แล้วมันไปไกลมากนะฮะ มันมีเทคโนโลยีในการแปรรูป หลากหลายรูปแบบซึ่งกัญชามีประโยชน์ค่อนข้างสูงมากผลออกไปแล้วส่งออกแล้วได้ราคาดีส่วนเกษตรกรไปแบบฝืดเคืองไปแบบยากลำบาก ผมมองว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนโยบายที่ เขาเรียกว่าไปไม่สุดอ่ะ
วัดนี่ครับเปิ้ลก็คือยุ่งเลยอะครับ
หมายถึงว่ามีประวัติเสพกัญชาหรือมีประวัติ
ครับเสพกัญชาครับ
คนที่เคยมีประวัติในการล้างข้อมูลประวัติว่าเขาเคยติดยาเสพติดประเภทกัญชามาก่อน เพราะว่าคนที่ก็ถือว่ากัญชามาถูกกฎหมายแล้วนี่ประวัติเก่าที่เคยถูกดำเนินคดีในกรณีที่ครอบครอง ยาเสพติดประเภทกัญชาหรือกระท่อมเนี่ยก็ต้องล้างมลทินให้หมดถือว่าไม่มีประวัติเหมือนคล้ายๆกับเครดิตบูโรอ่ะเปิดก็ต้องเปิดไปเลยนะฮะไม่ต้องมาชักเข้าชักออกแบบนี้
ครับขอบคุณครับ ครับ
รำคาญ
ก็ทั้งสองอันก็คือ medical use กับ recreation ก็คือปลดล็อกทั้งด้านการแพทย์และสันทนาการ เมื่อไหร่ที่กฎหมายออกปุ๊บทุกคนที่เคยติดคุกแม้กระทั่งถ้าอยู่ในคุกต้องปล่อยออกมาทั้งหมด แล้วต้อง delete ข้อมูลทั้งหมด อันนี้ก็เลยฝากท่านสสไว้ นะคะ
เพราะว่ามันจะเป็นประวัติอาชญากรรมเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่ค่ะต้องลบให้ทั้งหมด
เคยเพราะไม่งั้น
แปลงทดลองปลูก ว่าในพื้นที่ของอำเภอสารภีครับ จะได้ ต้องร้องว่าจะได้ผลมากน้อยหรือเพียงใดหรือว่าสกัดออกมาแล้วอาจจะได้ กี่เปอร์เซ็นต์หรือ70 80% หรือกี่เปอร์เซ็นต์แต่ผลข้อมูลตัวนี้ยังบอกมาแปลงทดลองปลูกมาได้1 ปีแล้วครับอยู่ที่ อำเภอสารภีมีแห่งเดียวคือแปลงทดลองได้รับ ใบอนุญาต จาก มหาลัยแม่โจ้นะครับที่เป็นผู้มาชี้แนะในการแปลงทดลองของอำเภอสารภีมีแห่งเดียว
อยากแล้วไปต่อไม่ได้ใช่ไหมครับ อยากแล้วไปต่อไม่ได้ นี่คือประเด็น
มันอาจจะเป็นในเรื่องของแบบว่า เป็นข้อเงื่อนไขแบบว่าถ้าอยากให้ไปต่อแล้วต้องเลือกเขาเข้าไปอีกหรือเปล่าคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าประเด็นคือมันคือ
คือแล้ว step
กระท่อมกับกัญชามันอยู่ในพระราชบัญญัติยาเสพติดถูกว่าให้โทษเนี่ยให้เสพติดก็ให้ไปบำบัดถูกว่าให้หายไป แล้วก็ลดโทษยกเลิกโทษทั้งหมดถูกป่ะ แล้วตอนนี้ไอ้ชายแดนต่างๆที่เขาผลิตยาบ้าส่งเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันก็เจ๊งกันหมดใช่ป่ะ
เป็นตัวแทนทั้งฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านสท เจ้าที่ตั้งแต่ปลัดลงไป ผมก็มาร่วมกิจกรรมของท่านดร ของ ท่านคุณหมอแก้หอมซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับ ความฝันของพวกผมเนี่ย ฝันมานานแล้ว ตอนแรกๆเริ่มต้นมาตั้งแต่ว่าแก้มหอมเนี่ย คุณหมอแก้มหอมหรือว่าอรุณยาเนี่ยมาเริ่มก่อสร้าง ก็ตอนแรกๆไม่ได้มีแนวทางนี้ พอทราบข่าวมาตอนหลังว่า ทางอโรคยามีนโยบายที่จะทำโครงการของกัญชา ฟังตอนแรกๆก็ดีใจแทนไงเหมือนกับว่าเมืองไทยเราเนี่ยมันอยู่ไกลละ ที่จะไปเดินไปถึงในจุดนั้น วัตถุประสงค์ที่ผมว่า คนประมาณหมื่นกว่าคนในตำบลนี้คนในพื้นที่ ผมอยากจะได้ความชัดเจนว่า พืชตัวเนี้ย ถ้าหากว่ามีการ ทุกคนจะพูดแต่ว่าคำว่าปลดล็อก ปลดแล้ววัตถุประสงค์เพื่ออะไร อย่างตำบลชมพูเนี่ยเป็นเขตพื้นที่สีเขียวเต็มตำบล มีลำไยหลายแสนต้น พออนาคตเมื่อก่อนผมก็จบหนังสือเรียนอะไรมาจบมาจากลำไยแต่ตอนนี้ฝากอนาคตไม่ได้ละ นะครับเพราะว่า ก็อย่างที่เราทราบกัน หนึ่งแต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้นะพอเราเกิดจุดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมได้จุดประกายขึ้นมาว่า เราอาจจะมีทิศทางให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ถ้ามันเป็นจริงขึ้นไปเนี่ยหนึ่ง สายพันธุ์การผลิตซึ่งตอนนี้ทางคุณหมอกับ ทางดร.ก็คงจะกำลังศึกษาแล้วก็จะหาแนวทางเอามาลงในพื้นที่ สอง ไฮไลท์สำคัญคือ เวลาเราผลิตมาแล้วนะเราจะต่อยอดยังไง ให้มันได้เพิ่มผลผลิตขึ้นไป เช่นเราจะเอาแปรรูปไปทุกอย่างเนี่ย ตั้งแต่ รากใบลำต้น ดอกเมล็ดอะไรพวกนี้นะ แล้วไฮไลท์ที่สุดสำคัญที่สุดคือแหล่ง marketing แหล่งตลาด ผลิตไปแล้วมีที่ขายไหมไปอย่างตอนนี้ ดร.แก้มหอมกับดร.ของไปผมว่าไม่ถึง10 ปี ตอนนั้นไปผมว่าหลักร้อยล้านโดยนี้น่าจะเป็นพันเป็นหมื่นล้าน อันนี้ก็ด้วยเหตุที่ว่า เป็นการเป็นแนวทางที่ต่างประเทศเขาไปไกลกว่าเราเยอะเขาไม่ปิดกั้นคือไม่ใช้ vision ในการบริหาร ของเรานี่ก็อย่างที่เห็นนะครับส่วนมากถ้าเป็นการเมืองเมืองไทย มันไม่ชัดเจน พอ ทุนใหม่เข้ามาผมว่านโยบายตัวนี้อาจจะมุ่งไปหรือไม่ต่อยอดกันอย่างไม่แน่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมว่าถ้าจะเป็นไปได้อย่างที่คุณพี่ตั้งคำถามเมื่อกี้ว่าขอให้ทางท่านได้ตั้งกระทู้สอบถาม ทางฝ่ายทางภาครัฐเรียกว่ามีนโยบายที่ชัดเจนไหมที่จะส่งเสริมไม่ใช่ว่าคุย ให้ความหวังเฉย จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้จริงๆแล้ว ลำไยประมาณแสนกว่าต้นในตำบลเนี่ยพร้อมที่จะลง ถ้ามันมีสิ่งที่ทดแทนเข้ามาได้ประโยชน์และก็ได้ราคา แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ดีขึ้นครับ
นะครับ มันยังไม่ได้ปลดล็อกจริงๆเมื่อมันไม่ได้ปลดล็อกจริงๆเนี่ยมันจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยไปค่อนข้างลำบากนะฮะผมเชื่อว่าดร.แก้มหอมเนี่ยมีตลาดแน่นอน แต่ประเด็นคือ ชาวบ้านเนี่ยยังไม่ได้อิสระในการปลูกเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากติดขัดข้อกฎหมาย ซึ่งมันยังแก้ไปไม่สุดนะฮะมันยังแก้ไปไม่สุดมันต้องทะลวงเรื่องข้อกฎหมายให้เรียบร้อยซะก่อน มันถึงจะสามารถที่จะทำให้ ชาวบ้านเนี่ยสามารถ มีพื้นที่ในการที่จะสามารถจัดการด้วย จัดการเรื่องพืชตัวใหม่ให้มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่ต้องถูกคดีไม่ต้องขออนุญาตให้มันวุ่นวายขนาดนี้ คือมันเป็นนโยบายภาครัฐที่ต้องแก้ไขให้มันสุดทาง ซึ่งมันก็คงต้องเป็นหน้าที่ผมนะเพราะผมอยู่ฝ่ายการเมืองนะครับอยู่ฝ่ายการเมืองที่จะต้อง ดำเนินการตามนั้นนะฮะอย่างที่ผมบอกไว้นะฮะก็เดี๋ยวผมก็จะรับอาสานะครับ ไป จัดการเรื่องข้อกฎหมายทะลวงให้มันไปถึงสุดทางที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้สะดวกขึ้นในการที่จะทำให้กัญชาเนี่ยมันสามารถปลูกได้ทุกคนจริงๆแล้วก็มีเสรีภาพในการปลูกไม่ต้องมานั่งขออนุญาตให้มีขั้นตอนตามกฎหมายจนมันทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็อีกอันนึงก็คือผมเป็นห่วงเรื่องยา คือสมมติถ้ากัญชามันสามารถเป็นผลิตยาอย่างที่ดร.แก้มหอมบอกได้ว่ารักษามะเร็งได้รักษาโน่นนี่นั่นได้ตั้งหลายอย่างด้วยกัน ซึ่งก็เป็นประโยชน์ซึ่งอีกอันหนึ่งก็คือที่เราต้องฝ่าด่านให้ได้คือฝ่าด่านขึ้นบัญชียาหลักให้ได้ ซึ่งการขึ้นบัญชียาหลักก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะก็ต้องใช้เวลานะครับ ก็ผมก็คิดว่าทางพรรคไทยศรีวิไลย์เนี่ยก็จะดำเนินการเรื่องนี้ให้ มันสุดทางนะฮะต่อยอดจากคนเก่าที่เขาทำไว้ครึ่งๆกลางๆนะฮะแต่ผมเวลาทำอะไรทำสุดทางคล้ายๆกับการเปิดคาสิโนนะฮะการเปิดคาสิโนผิดกฎหมายที่อยู่คู่กับประเทศไทยมานานเพียงแต่ว่าคนที่อยู่ในกระบวนการยังไม่อยากให้เปิดเพราะว่ามันได้ผลประโยชน์อยู่ ก็คล้ายๆกับกัญชามันมี กัญชากระท่อมเนี่ยมันมีผลประโยชน์ทางกระบวนการ ในการนำสืบนำจับกระบวนการสินบนอะไรพวกนี้มีค่อนข้างหลากหลายมิติด้วยกัน นะครับแล้วก็นี้พอเปิดปลดล็อกปุ๊บมันก็มีคนที่กลุ่ม บางกลุ่มเท่านั้นที่จะสามารถไปได้ไกล แล้วก็ไปได้ไวแล้วก็ได้ราคาดีแล้วก็กอบโกยผลประโยชน์แต่ถ้าพี่น้องประชาชนแบบทำพร้อมๆกันจำนวนมากๆเนี่ย ราคามันจะไม่ดี พอราคาไม่ดีปุ๊บผลประโยชน์มันจะน้อยมันกระจายผลประโยชน์มันกระจายในทุนก็จะไม่ได้ผลประโยชน์มากเท่าที่ควรนะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นนี้มากกว่าที่ทำให้กระบวนการมันล่าช้า แต่สำหรับผมผมไม่ได้มีผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องกัญชา ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องทำตามที่ประชาชนต้องการนะฮะเพื่อขจัดอุปสรรคในการที่จะทำให้ประชาชน เขาเรียกมีทางเลือกในการทำมาหากินทางด้านเกษตรกรรมพืช กัญชาหรือพืชกระท่อมเป็นต้นครับผมครับ
มาจากอำเภอแม่ริมท่าน ที่ผมติดตามมาตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเรื่องกัญชงกัญชาอะไรที่ว่าปลดล็อกต่างๆเนี่ย ผมอยากจะฝากท่านถึงสมมติฝากท่านก็จะดำเนินการอยู่แล้ว ก็อยากให้ท่านร่วมกับฝ่ายค้านนะด้วยกันนะครับท่านสมพงษ์อะไรพวกนี้ที่รู้จักกันอยู่ ดันผลักดันตัวนี้ให้มีแสงสว่างปลายอุโมงค์ให้ได้ ท่านดรลงทุนไปเป็น10 กว่าล้านแล้วสร้างโรงเรียนแล้ว แล้วถ้าไม่อนุญาตให้เปิด ปลูกได้เนี่ย มันก็สูญเปล่าประชาชนเกษตรกรปลูกข้าวก็ถูก ปลูกมันก็ขายไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยก็มีความหวังที่จะปลูกกัญชากัญชงไม่ได้ ทำกันคนละไร่ครึ่งไร่อะไรว่าไป นั่นความหวังของเกษตรกร แต่พอดีติดตามดูแล้วเนี่ย เป็นการไม่ปลดล็อกจริงนะ ที่มาปลดล็อกจริงเพราะอะไรผมติดต่อไปที่อย.อย.บอกว่ายังไม่อนุญาตให้ปลูกจำหน่ายได้ เพียงแต่ให้มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยทำเป็นการวิจัยเท่านั้น แต่ที่ปลดล็อกจริงก็กัญชงแต่กัญชงก็ยังไม่อนุญาตง่ายๆเนี่ยพวกผมที่อยู่สารภีเนี่ยไปอยู่ที่ลำพูนเนี่ย ขอปลูกกัญชง สร้างโรงเรือน เอาสสจ.ไปตรวจพื้นที่ ก็ยังไม่อนุญาต กัญชงนะครับแล้วกัญชาจะขนาดไหน เหตุนั้นผมก็อยาก ให้ท่านรวมกลุ่มผลักดันตัวนี้ให้สำเร็จครับไม่ต้องไปรอรัฐบาลชุดหน้าหรือว่าท่านบอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลแล้วจะได้เป็นกัญชาเสรีเนี่ยผมไม่รอวันนั้นครับท่านช่วยพวกผมด้วย ช่วยผลักดันให้ได้ และประชาชนอยู่สนับสนุนทั่วประเทศเลยครับท่านถ้าท่านทำได้ไม่ต้องกลัวครับคะแนนน่ะอยู่ที่ท่านหมดแล้วครับลงให้ท่านหมดใครที่ทำได้ลงให้หมดครับที่นั้นฝึกพลังเลยนะครับเอาให้ได้ครับผมฝากท่านตรงนี้ครับ
ก็ผลักดันได้แค่นี้ถูกปะเขาผลักดันได้แค่นี้แต่ถ้าเป็นนโยบายของพรรคไทยศรีวิไลย์เนี่ยคือผลักดันสุดทางคำว่าสุดทางคือตามอย่างที่น้อง ประชาชนต้องการ แล้วก็ผมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะมีการยุบสภาอีกประมาณ 4-5 เดือนข้างหน้าครั้งนี้ ผมก็เชื่อว่าพรรคฝ่ายค้านปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายรัฐบาล ในกลางปีหน้า แล้วก็จะทำตาม อย่างที่ท่านหัวหน้าสมพงษ์เคยบอกว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเก่าท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ก็รู้จักกัน ผมเชื่อว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ยจะมีนโยบายคล้ายๆกันนะฮะอะไรที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาต้องทำสุดทางอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขามาจากประชาชนเขาก็ต้องทำตามพี่น้องประชาชน ซึ่งพี่น้องประชาชนชาวสารภีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องประชาชนของคนไทยจำนวนมากที่ต้องการปลูกกัญชาให้เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งเพราะว่าข้าวยางมันปาล์ม อ้อยแล้วก็ลำไยเนี่ย ราคามันไม่ดี ราคามันชนคือกัญชา เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ฮะยังไงเนี่ย อีกไม่เกิน6 เดือนเนี่ย พรรคฝ่ายค้านปัจจุบันก็คือพรรคฝ่ายรัฐบาล ก็จะทำให้ ออกกฎหมายหรือแก้กฎหมายให้กัญชากัญชงหรือกระท่อมเนี่ยไปสุดทางตามที่พี่น้องประชาชนต้องการและเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นทางออกทางหนึ่งเป็นแสงสว่างทางหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องประชาชนลืมตาอ้าปากได้ครับ